ไม่ได้เลยน้องพีดีมากมาบอก
ทิชชู่เปียก
แม่ ไม่เป็นไรเก็บเก็บเก็บ
ทิชชู่เปียก
อย่าใจเย็น
ทิชชู่เปียกนี่นะโบหยิบให้
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ทิชชู่เปียก
เอานี้เอานี้แอลกอฮอล์
การตลาดมาแล้ว ไป นี่เสื้อนะคะ ขายวันไหนคะวันนี้
อ่ะเสื้อ เราจะแจ้งกำหนดการการขายเสื้อครับวันนี้
ขายวันศุกร์อ่ะ ที่เท่าไหร่
ศุกร์ที่ 28นะจ๊ะเธอมีเพื่อนบอกเพื่อนมี
28
เราจะขายวันศุกร์นี้ศุกร์ที่28นี้นะครับ
ใช่แต่ว่ายังไม่บอกรหัสนะ
เสื้อ 2 ตัวนี้
เวลานี่กี่โมงอ่ะ
1 ทุ่ม
เวลา 1 ทุ่ม
ไซส์44กับ48 สองลาย
มี2ลาย
หนูมีปากกา
เอ๊ะฉันต้องแขวนไว้ที่ไหน
ที่เลื่อนมาขายเร็วเพราะว่า เดี๋ยววันที่6เรามีงานไงแล้วก็ มีคนเคยบอกว่าเขาอยากจะใส่
ไปงาน
ไปงาน
มีคนเรียกร้อง
ก็เลยต้องเลื่อนขึ้นมาเร็ว แล้วมันก็ต้องมา28เพราะว่า29
28
30วันเสาร์อาทิตย์เราก็จะได้มีเวลาแพ็คไม่งั้นเดี๋ยว มันไม่มีเวลาแพ็คเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวส่ง่ไม่ทันกันอีก
ใช
รอหน่อยนะแพ็กอะรอหน่อยนะ
โอนแล้วไอ้สั่งเราต้องรีบโอนเลยนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นช้าไปหมด
อันนี้ด้วย
อันนี้ด้อยเหรอ
ของพี่พีของน้องพีด้วย
ของพี่จีของน้องพีด้วย อ่ะป้านุชไปตลาดวิ่ง
ด้อย พี่นุชเหรอไปกับใครไปกัน
อ่ะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะ
ไง
เราจะแจ้งให้ฟังว่าเราจะขายเสื้อวันศุกร์นี้ตอน
ไปซื้อ
1 ทุ่มนะครับ
หมูให้แม่ไง
ไม่เป็นไร
วิธีการขายก็เหมือนเดิม
อุ้ยยัง5:30
ฉะนั้นวันศุกร์ก็อย่าลืมเข้ามาทักเพจไว้ก่อนได้นะครับ
ขายที่เพจพีนะตัวละ 690รวมส่งนะคะ
ขายที่เพจ TP นะ ตัวละ690รวมส่งเสื้อมี2ไซส์ แล้วก็2แบบเพราะฉะนั้นก็จะมี4รหัสด้วยกัน พ่อคะมีแบบเป็นเซตไหม
เดี๋ยวจะทำแบบเป็นเซตให้ด้วยแต่ว่าจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่ใช่
ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดกี่รหัสละ6รหัส
เซ็ต
เนี่ยแหละพอมันยิ่งรหัสเยอะอ่ะกลัวว่าเดี๋ยวเวลาตอนแพ็คแล้วมันจะหลุดไง
ใช่
เรา ทำงานกันแบบโอท็อป
เออทำไมแม่ประกาศหอม ทำไมมันไม่เป็นผักกาดหอมมันเป็นกลายเป็น
วันไม่หมด
เอลิซา send us 3,000 star โว้ งงเลย อัญญามองกล้องงงเลย อุ๊ย ว่าไงผี
บาบาชีพ่อพ่อ
Thank you ยังคะ Thank you ก่อน
thank you ยังอ่ะ thank you ก่อน
Thank you เอลิซา
ถอยถอยถอย
อายา say thank you
ถอย ถอย
พี่วา say thank you หน่อย
อัญญาลอยๆนะลูก
พี่มา thank you
นี่ไง thank you thank you ไม่ไหว
thank you ไม่เอา
ถอยถอยพี่
อัญญาบอก thank you ไม่ไหว
ไปเรียนลืมตลอดเลยไปเดี๋ยวก่อน
ถอย ถอยถอย ถอย พี่คะถอย พี่
เออบอกไม่ต้องเลยมา
น้องใหม่บอกว่ารับทราบค่ะ
เซ
อย่าลืมไปแจ้งในเพจ OLB ด้วยนะน้องใหม่ขอบคุณมากครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย